ตอนนี้ก็ถึงเมืองเซกองแล้วนะครับ ถนนก็จะประมาณนี้นะ นี่คือถนนหลักเขาเลยนะทุกคน เนี่ยครับ พอดีผมมาถึงก็มี เอฟ ซี นะครับ ติดต่อมาว่าพอดีวันนี้มีงานแต่งนะครับ มีงานดองก็อยากให้มาถ่ายคอนเทนต์นะนะ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูบรรยากาศข้างในแล้วกันนะครับ เขาก็กำลังเตรียมมาหุงอาหารให้เราทานนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มนะ นี่คือลาบหมูนะครับ คืออร่อยมาก อันนี้อร่อยจริง อร่อยทุกอย่าง อร่อยทุกอย่าง อันนี้นึ่งไก่ นี่ signature เลย แจ่ว อร่อย อันนี้อร่อย
อร่อยไม่อร่อย หมดจริง
นี่พี่เขาบอกอร่อยไม่อร่อยนี่หมดจริง หนังหางปลานะ อร่อยจริงทุกคน อืม หลังจากที่ทานอาหารเสร็จนะครับ ที่มางานดองนะ ตอนนี้ก็นั่งสองแถวนะครับ ไปหาที่พักนะทุกคน
รับเบียร์ต้นคันนะ
ก็เดี๋ยวดูนะว่าแบบที่พักต่างจังหวัดนะ ที่สปปลาวนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เซกองนะครับ ว่าออกมาจากตัวเมืองเนี่ย มันจะประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวผมเอาที่พักให้ดูนะ ทริปนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มากับเพื่อนอีกสี่คนนะครับ ถามความรู้สึกหน่อย เป็นไง มาต่างต่างจังหวัด ต่างอำเภอ ออกมานอกตัวเมืองหน่อยเป็นไงบ้างครับ ครั้งแรก
ก็ยังไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่ฝุ่นกับภูเขา
<laughs>